ป๊าด เพื่อนๆ มาเบิ่งอันนี้ค่ะ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งพุ้นนะ เป็นสั้นเป็นสั้น เป็นดอกเป็นดอกอยู่นะคะ เกิดเป็นแผงอยู่ ปุ้ย เป็นจุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกลุ่มอยู่ <laughs> จักสิว่าจั่งใดนะคะ หลายมาก กำลังโผล่ขึ้นจากดินก็มีนะคะ กำลังดันดินขึ้นมาก็มีนะ โผล่แล้วก็มี กำลังบานกำลังตูม โอ้โห เห็ดปวกลูกไก่ค่ะ เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ นี่ บางหม่องก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ นี่ค่ะ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ ขาแข็งๆ ดอกนะคะ จะบ่อ่อนแอ บ่หักง่ายเด้ เป็นลักษณะของเห็ดปลวกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าบ่ดอกใหญ่คือพวกเห็ดปลวกใหญ่นะคะ ดอกเล็กๆ นะ อื้อหือ หลายค่ะ คันได้เกิดนี่ แมงอันนี้บ่ได้เกิดหน่อยเด้อค่ะ เกิดเป็นฝูงใหญ่ๆ เลย เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่ง มีทั้งจุ่มน้อยจุ่มใหญ่นะคะ นี่ เกิดอยู่ข้างไฮ่นาค่ะ นี่ มื้อนี้มาสามข้าวนะคะ มาหว่านข้าวเพิ่ม นี่ค่ะ พ่อก็กำลังเล็งอยู่พุ้น เห็ดก็มาเกิดอยู่นำหมู่นี่ล่ะค่ะ ตาเห็นนะ พ่อเห็นก็เลยโทรบอกนะคะ จะถ่ายบ่นี่ ว่าซั่นว่า ถ่ายคลิปบ่ ซั่น แต่ว่าบ่ทันได้เกิดเบิดนะคะ เป็นเชื้อเป็นเชื้ออยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่ ถ้ามื้อแลงฝนบ่ตกฮำนี่ก็สิเกิดขึ้นอีกหลายอยู่ดอกนี่ แต่สิยังบ่ทันได้เก็บหลายเด้อค่ะ สิเก็บไปนิดนึงก่อนนี่ เก็บซุมบานก่อน พุ้นน่ะ หลายมาก เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ ค่ะ อันนี้คือพวกห่างๆ เนาะ อันเห็ดชนิดนี้คันเกิดบ่ได้เกิดดอกเดียวค่ะ เกิดเป็นหมู่บักใหญ่เลยล่ะ ป๊าด ถ้าเป็นซุมดอกใหญ่เนาะ คือสิเต็มตาค่ะ รสชาติว่าติ รสชาติก็จะเป็นรสชาติเห็ดปลวกเลยล่ะค่ะ หวานหอมนะคะ กรุบกรอบนะคะ บางคนเคยถามว่ามันจะคือเห็ดเข็มทองบ่นะคะ คล้ายๆ นะคะ เวลากัดมันจะกรึบๆ คล้ายๆ กัน แต่ว่ารสชาตินี่จะหวานนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนี่ เห็นปะ กลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่นะคะ พุ้นนะ เห็นว่าน้อยนี่ก็เกิดแน่นออดออค่ะ ดันกันขึ้นมาพุ้นนะ เฮ้ย อื้อหือ อยู่ใต้ใบไม้ก็หลายนะคะ พุ้นนะ เออ เกิดคักเกิดแน่ <coughs> เคยเก็บอยู่เดิ่นข้างเถียงนานี่ หลายกว่านี้อีก แบบว่ามันจะเป็นพื้นเรียบๆ นะ อันนี้มันเกิดเป็นอยู่หม่องลาดชันเนาะ อันนั้นเกิดอยู่หม่องเรียบ แต่ว่าเสียที่ว่าถืกฝนตกฮำนะคะ บ่เห็นตอนมันน้อยนะ มันบานคักแล้ว แล้วก็ฝนตกฮำบัดนี้ มุ่นอุ้ยปุ้ยนะคะ <laughs> ปานเตะเห็ด <coughs> พุ้นนะคะ โอ้โห เบิ่งกลุ่มนี้ด้วยค่ะ เบิ่งกลุ่มนี้ แน่นออดอออยู่ค่ะ โอ้โห เบียดเสียดกันขึ้นมานะคะ หลายคัก อ่อนซ้อน โอ้ย อ่อนซ้อนบ่ค่ะเพื่อนๆ อ่อนซ้อนเนาะ ผู้ใดเคยกินเห็ดชนิดนี้ คอมเมนต์สู่ฟังแหน่เด้อค่ะ เฮาก็เคยกินอยู่ล่ะ แต่ว่าผู้ใดบ่เคยกินก็มาอ่านเบิ่งนะคะ รสชาติหวานกรอบนะคะ สะออนสะออน เดี๋ยวสิพาเก็บเด้อจ้าบัดนี้